ถ้าบีบน้อยๆก็จะออก นี่ประมาณนี้ แต่ถ้า ต้นใหญ่ๆหน่อยก็บีบไปสักทีหนึ่ง นี่ออกมาประมาณนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็นการสาธิตให้ดูนะครับผม ก็สวัสดีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาทำเป็นที่หยอดปุ๋ยนะครับ ที่หยอดปุ๋ยจาก ท่อ pvc นะครับ โดยที่ผมจะทำในวันนี้นะครับ ผมอาจจะทำแค่ตัว กระบอกนะครับ ตัว ตัวกระบอกปุ๋ยอย่างเดียวก่อนนะครับ ผมอาจจะ ไม่ได้ทำแบบเต็มชุดนะครับ แบบมีที่สะพาย มีถังปุ๋ยอะไร ผมจะทำเป็นแค่ตัวกระบอกไว้ก่อนนะครับ ส่วนขั้นตอนแรกเนี่ยคือผมจะใช้ไม้นะครับ นี่ผมเอาไม้นะครับมาตัด โดยการตัดเนี่ยผมจะใช้จิ๊กซอว์นะครับ ลักษณะการตัดผมก็จะตัด เป็นเฉียงๆนะครับ เพื่อให้มันมี ที่บีบได้นะครับ เหมือนตามใน ในภาพนะครับผม นี่เป็นสภาพประมาณนี้นะครับ เพื่อให้มีพื้นที่บีบนะครับ แล้วก็ในส่วนของขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็ไปเอาท่อมาหนึ่งเส้นนะครับ ขนาดของท่อเนี่ย อันนี้คือผมไม่ได้วัดนะครับ ว่าขนาดของท่อยาวเท่าไหร่นะครับ แต่ผมใช้กะเอา ความยาวนะครับ แล้วก็ที่เราที่เราต้องการนะครับ แล้วก็นำเลื่อยนะครับ เลื่อยนะครับ มาตัดนะครับ โดยการตัดเนี่ย ตัด ไปสักครึ่งหนึ่งของท่อนะครับ ตัดไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ นี่ผมก็ใช้เลื่อยนะครับ มีทั้งใบเลื่อยเล็กทั้งใบเลื่อยใหญ่นะครับ ก็ดูลักษณะของก็ให้มาดูขนาดของแผ่นเหล็กนะครับ แผ่นเหล็กที่เราจะเอามาทำเป็นที่กั้นปุ๋ยนะครับ ว่ามันขนาดแผ่นบางหรือแผ่นหนานะครับ เราก็ ทำร่องนะครับ ให้มันเท่ากับแผ่นเหล็กเรานะครับ อุปกรณ์ที่นำมาใช้นะครับ เป็นตัวกั้นปุ๋ยเนี่ย คืออันนี้คือผมใช้แบบแผ่นเหล็กนะครับ ไม่ค่อยหนามากนะครับ เป็น บางๆนะครับผมพอกั้นปุ๋ยอยู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เราก็มาทำการเจียนะครับ เจียเพื่อให้เป็นรูปโค้งๆนะครับ หรือเป็น รูป วงกลมเลยนะครับ ให้ ใส่เข้าไปในท่อเนี่ย คือ คือว่ามันปิดสนิทนะครับ ปิดให้สนิทที่สุดนะครับผม ผมก็ใช้ เครื่องเจียนะครับ เจียนะครับ ให้มันเป็นโค้งนะครับ แล้วก็คอยเสียบ วัดดูนะครับ ความยาวของแผ่นเหล็กนี่นะครับไม่ผมก็กะเอานะครับกะเอาเลยนะครับไม่ได้วัดนะครับว่าเหล็กยาวขนาดเท่าไหร่นะครับก็จับไม้นะครับเอาไม้มาวัดแล้วก็ตัดเอาเลยนะครับ นี่ เราก็ลองดูนะครับว่าปิดสนิทไหมนะครับผม แค่นี้เองนะครับ กลไกการทำงานนะครับของ ที่หยอดปุ๋ยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำการ ยิงน็อตนะครับ ยิงน็อตจับ นี่ทำการเจาะนะครับเจาะที่ตัวแผ่นเหล็กนะครับเพื่อจะ ยิงน็อตจับไม้ไปเลยนะครับได้ไม่ต้องเอาลวดพันนะครับอันนี้คือผมใช้แบบ ใช้น็อตยิงเข้าไปเลยนะครับน็อตเกลียว อันนี้ก็เจาะรูนะครับผมจะเจาะรูไว้สักสองรูนะครับเพื่อให้ยึด ให้ได้แน่นนะครับ นี่นะครับพอเราเจาะสองมา ลองมาใส่ดูนะครับ นี่นะครับผมก็ใช้น็อตนะครับน็อต น็อตเกลียวนะครับจับสองตัวบนล่างแค่นั้น แค่นี้พอนะครับ เสร็จ นี่นะครับผมแล้วก็หลังจากที่เราได้มานี่สองชิ้นนะครับก็มีแค่สองชิ้นนะครับ อันนี้ก็ ยิงน็อต นะครับยิงน็อตจับกับไม้ไปเลย แล้วก็เอามายัดใส่ตรงในรูที่เราทำการตัดไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนขั้นตอนนี้ ผมจะใช้เป็นหนังยางนะครับเป็นพวกยางใน รถ มอเตอร์ไซค์นะครับเอามารัดนะครับเพื่อ เวลาเนี่ยเราไว้ทำรัดให้มันนี่ เวลาเราบีบมันจะได้เด้งอย่างนี้นะครับ ผมจะเอามาลองรัดดูประมาณนี้ เราก็หาตำแหน่งนะครับที่ว่ามันกด แล้วมันเด้งดีแล้วก็ค่อยรัดหนังยาง นี่เอาประมาณนี้ มาเดี๋ยวขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมขอ ทำการรัดนะครับเดี๋ยวทำการรัดยางก่อนนะครับ นี่นี่นะครับผมผมก็ได้ทำการ มัดนะครับนี่ เราก็หาจุดนะครับหาจุดที่ มันบีบแล้วมันเด้งมันกลับดีนะครับ แล้วเราก็ นำหนังยางนะครับนี่ที่ผมว่านะครับผมใช้เป็นพวกยางในรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เอามาพันนะครับแล้วก็นี่ถ้าสังเกตผมจะใช้ลวดนะครับ ลวดพันอีก หนึ่งรอบนะครับ เป็นลวดนะครับ พันไว้นะครับหนังยางก็ คือรัด ตัวหนังยางไว้นะครับ แค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับ นี่ บีบ พอบีบแล้วก็ยกนี่ ถ้าสังเกตตัวนี้ก็จะยก นี่ นี่นะครับผมสำหรับตัวกระบอกหยอดปุ๋ยนะครับนี่ผมได้ทำการเอาปุ๋ยนะครับปุ๋ยมาใส่แล้วนะครับอันนี้ก็ผมใช้ปุ๋ยเค็มนะครับไอ้พวกปุ๋ยที่ผมใส่ผัก เดี๋ยวผมจะลองทดลองนะครับ ให้ดูนะครับว่านี่ ว่าตัวปุ๋ยออกเยอะแค่ไหนนะครับถ้าอยากให้ออกเยอะนะครับเราก็บีบค้างไว้เลยนะครับถ้า ถ้าแบบว่าหยอดแบบน้อยๆก็แค่บีบปล่อยนะครับนี่มาดู นี่ ประมาณนี้ ประมาณหยิบมือนะครับ ต่อหนึ่งการบีบ ผมบีบอีก นี่ มันก็แล้วแต่ว่าเราจะ นี่ แล้วแต่ว่าเราจะบีบ แรงบีบเบานะครับนี่ให้ดู นี่ ถ้าว่าใส่ผักใส่อะไรก็พอดี ถ้าจะใส่พวกต้นไม้เล็กๆก็บีบน้อยๆนี่ บีบน้อยๆพอ ถ้าบีบน้อยๆก็จะออก นี่ประมาณนี้ แต่ถ้า ต้นใหญ่ๆหน่อยก็บีบไปสักทีหนึ่ง นี่ออกมาประมาณนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็นการสาธิตให้ดูนะครับผม มา ผมลองหยอด ลองหยอดให้ดู ว่าจะออกประมาณไหนอันนี้ผมจะหยอดแบบน้อยๆนะฮะ เห็นไหมฮะ ผมหยอดแบบน้อยๆ นี่มาหยอดใส่นี่เลย ช่องนี้ นี่ ประมาณนี้นะครับผมก็ทำถ้าเนี่ยใครทำไว้แค่นี้นะครับ ก็หยอดต้นไม้เล็กๆน้อยๆเนี่ยได้เลยนะครับ นี่หยอดใส่ต้นกะเพรา นี่นะครับ สะดวกเลยทีเดียว ครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นการมาทำเป็นแค่ตัวกระบอกนะครับ ตัวกระบอกสำหรับ หยอดปุ๋ยนะครับ ผมก็จะ มีประมาณนี้นะครับ ก็ใช้วัสดุเพียงแค่ไม่กี่อย่างตรงนี้ก็เป็นแผ่นเหล็กนะครับ เป็นแผ่นเหล็กบางๆนะครับ ผมแผ่นหนึ่งแล้วก็มีน็อตเกลียวสองตัว ไม้นะครับหนึ่งท่อนนะครับ แล้วก็เป็นยางในนะครับยางในมอเตอร์ไซค์เส้นลวด ก็แค่ท่อ ท่อแป๊บนะครับ ท่อแป๊บผมใช้ท่อขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ผมแค่นี้เองนะครับ ก็ ที่นำมาทำตัวกระบอกหยอดปุ๋ยนะครับ ผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ